เขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคาเนเกวดุมเจเตภุมาจยันตุเทวาจารทรวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรอยัมภรันตาธรรมสวนการโรยมรันตาธรรมสวนการโร อายัมภรันตาสาการยนามหาพุทธสังมิโสสังวิสุโรปุสะบุพาสาการยนาโกสุมังกรเกนตินะเมตตาโสมังกรเกนตินะ มามีมามหาราภาอิติพุทธสัสสุวรรณังวารสตังวัฒนังวาปิจังวาทังวาปะทังวาเอหิเอหิอคเจยะ อิติมีมานะมามิหังนะเมตตาโสมังกรเกนตินะมามีมามหาราภานะมังนะมีสากรยันติเศรษฐีนากโสมังกรยันติมั่งมีเงินทองจงสำเร็จ แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมนะดีโมดีนากาโสมังกรยันติบังเกิดโชคลาภวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดี สิริมงคลนากาโสมังกรยันติมามะมามามหาราภานะบังเกิดนากาโสมังกรยันตินะมหาพุทธสังมิโส อสังวิสุโลปุสาบุพาโสมังกรยันตินะมังนะมีนะดีโมดีนอกในใส่หัวบนหลังนะมังนะมีนะดีโมดีนะสำเร็จโอกาสานากาสากรยนามาโกโสมังกรยันตินะมังนะมีนะมังนะมีนะมังนะมีนะดีโมดีโสมังกรยันตินะมามีมามหาราภา อิติพุทธสาสุวรรณังวารจันตังวาธนังวาปิยังวาทังวาปะทังวาเอหิเอคาเจยะอิติมีมานะมามิหัง อันนี้ก็เป็น ของดี ที่ แอดมิน ช่อง YouTube ต่างๆได้เอามาให้อาตมาปลุกเสกให้ หรือว่าให้สวดให้เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลบางทีจะได้มีโชคมีลาภเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ของญาติของโยมเด้อเอาไปรวย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ของหมู่เจ้าเด้อบ่แม่นของข่อยเด้อ
ค่ะอ๋อค่ะปู่เจิมลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะเนาะ
เตรียมลอตเตอรี่ให้
ค่ะไหนเนาะของเบิกทรัพย์อันไหนเนาะ
ผมบางๆของโอ้นะ
บ่แม่นได้ซับกัน <laughs> ค่ะนี่ คือลอตเตอรี่ที่มาเจิมน้ำปู่เนาะค่ะ
อันนี้พอไว้ก็ได้เอา ลอตเตอรี่มาเจิมน้ำปูครับปูเพิ่นก็เจิมให้นะครับเนาะ
อ๋อไม่มีกับเขาเลย
แต่ว่าชุดนี้ของพอไว้มีอยู่ตัวเดียวนะครับคือ38เลขท้ายตัวเดียวครับแต่ว่าเป็นตัวเดียวครับมีอีกตัวหนึ่งอยู่ครับโผล่ขึ้นมาอยู่ คือ16นะครับเนาะนอกกัน38เพิ่นนะครับนะ
ของหมู่เจ้ามาเจิมบอกเขาเจ้าเด้อ
ค่ะนี่ของ
เดี๋ยวเขาจะวางไว้
เบิกทรัพย์หน้าขี้ออกมาเจิม
ครับของพอไว้เอามาเจิมดีนะครับนี่เด้อเอามาให้ปูเจิมให้ครับเพราะว่า ได้นำลอตเตอรี่มามื้อนี้ก็เลยเป็นสิริมงคลนะครับปูนะครับเนาะปู
อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ ช่องโอปอพารวยได้ลอตเตอรี่มาให้ปู่เจิมนะครับผม
เจิมให้นะครับเนาะเป็นสิริมงคล กสีโศกหมานไปนำกันนะครับเด้อ
ปู่ก็ได้เมตตานะครับเจิมลอตเตอรี่ให้เนาะงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ
ลอตเตอรี่ที่พ่อไหวนำติดโตมามื้อนี้ได้ ก่อนออกเดินทางมาเนาะครับเนาะก็ได้นำติดตัวมาพอดีมาให้ปู่เจิมให้ครับ
ของ บาดนี้ สิสรุปใส่กันเนาะของไผมีอันใดแน่
ก็ ชุดที่เจิม
แล้วไปยังไงต่อทีนี้
มาเจิมนี่นะครับเนาะก็มี916แล้วก็738นะครับแล้ว3ตัวแต่ว่า38นี่หลายกว่าหมู่ครับมีอยู่ประมาณสัก 4-5 ใบนะครับแล้วก็
ของพ่อไว้มีท้ายหยังแน่ค่ะ
16 ท้ายมีอยู่16
16
916
ค่ะ
916แล้วก็ 738
ค่ะแล้วก็อีหยัง 738เนาะของเบิกทรัพย์ท้ายมัน190
ของเบอร์ซับนี่หยัง 190โอ
ค่ะ 190
้ อันนี้ของเบิกทรัพย์นะครับเด้อนี่190นี่ครับนี่ของเบิกทรัพย์หน้าที่นะครับว่าเอาหามาให้เจิมปูเจิมให้มื้อนี้
ค่ะ อันนี้ของพ่อไสว
นะครับ เอา190นี่ครับเนาะแต่ว่าพอไหวก็มักคือกันอยู่ครับ90นี่ก็สิได้ไปหาเอาอยู่190นี่ครับเพราะว่าสิตามมาอยู่ครับเพราะว่า เป็นลายเส้นของปูงวดที่แล้วนะครับเนาะ นี่ลายเส้นของปูงวดที่แล้ว
อันนี้เป็นของกาผ้ารวย
บอกว่าด้วย
ค่ะกาผ้ารวยสิเป็น35โอ้กามีตัวเดียวคือกัน35เนาะค่ะเนาะ
เย็นเลย
เอาติดตามชมกันครับมื้อนี้
ค่ะปู่เพิ่นก็ได้เมตตาเจิมลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้
4 นาทีละมีไหม
ค่ะอันนี้คือเลขที่ร่วมกันแล้วเนาะค่ะ3ช่องเนาะค่ะ สรุปแล้วสิมีท้ายเอาแต่ท้ายไปเนาะค่ะเนาะจังบ่หลายตัว3590 1638นะคะเลขก็บ่หลายตัวนะคะแต่ว่าเพิ่นซื้อหลายใบซื่อๆ ค่ะขอบคุณ
ครับ
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในมื้อนี้แอดมินขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
หามุม